สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ลูกสวัสดีปีใหม่ สวัสดีค่ะ เก่งมากนาตยาเก่งมาก สวัสดีตอนเช้าครับ ก็มาก่อไฟให้น้องนาตยานะครับ เช่นเคยครับ อากาศเย็นๆครับ คลายความอบอุ่นนะครับ แต่ไม่มีกล้วยเลยลูกกล้วยหมดแล้วลูกกล้วยหมดแล้ว ยางรถดิ ทำไมไม่เอาตัวนั้นล่ะลูก กลัวผมเอายางรถ กลัวผมเอายางรถมากครับ เอามา ขอซะ ดูครับ ดูอาการเขาครับ กลัวผมเอานะครับ กลัวผมเอามากครับ โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยบอก รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ พี่ FC นะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ ของน้องนาตยาแม่วาสนาครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับ พานาตยามาสวัสดีตอนเช้าพี่ FC นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไป เอา ล้อยาง ข้างหลังเขา ต้องค่อยๆนะครับ <laughs> ฮันแน่ ฉลาดนี่นะ <laughs> พ่อขอเถอะ พ่อขอเถอะ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บค่ะ เดี๋ยวจะไปหากล้วยมาให้นะครับ กล้วยวันนั้นน่าจะเหลืออยู่นะครับ ก่อไฟให้ครับ ก็ห่างๆเขาสักนิดนะครับ เพราะว่าควัน กลัวควันเข้าตานะครับ เดี๋ยว เขาจะตาจะเป็นฟองเป็นนี่นะครับ ดู กลัวพ่อเอายาง โอ้ย ถอดออกมาเร็ว ขึ้นหนีบเป็นสั่น <laughs> อยากได้ยางรถดิ อยากได้ยางรถตัวนั้นดิ ขโมยก่อนนะ ขโมยก่อนนะ ทำไมจะขโมยได้นะ โอ้ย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  ครับแม่วาสนาครับ แม่วาสนาไม่หนาวนะครับ ก็ลองก่อไฟให้แล้วเขาไม่ไปยืนใกล้เลยครับเหมือน นาตยานะครับ นาตยาถ้าหนาวๆก็ ก่อให้ก็จะไปยืนใกล้ๆเลยครับ อุดมสมบูรณ์ครับแม่วาสนาครับ ฟันยังดีอยู่นะครับ สุขภาพแข็งแรง กินอาหารเก่งมากครับดูครับ ตื่นเช้ามาจะเหลือแต่มูลนะครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับอาหารก็ ให้เยอะมากครับตอนกลางคืน ให้ต้นสับปะรดนะครับก็ประมาณ2รถเข็นนะครับ ตอนกลางคืนจะให้กินต้นสับปะรด ตอนกลางวันก็จะหาหญ้าให้กินนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดเข้า เขตพัทยานะครับ ไม่ค่อยกล้าออกไปไหนแล้วครับ พ่อควานแม่ควานจะไปไหนก็ไปตัดหญ้าครับก็รีบไปรีบกลับนะครับ ก็กลัวเหมือนกันครับ PPFC ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกๆจังหวัดนะครับทุกๆพื้นที่ก็ มันก็ติดกันเกือบทั่วประเทศแล้วนะครับ ได้มาแล้วครับกล้วยเหลือ2หวีครับ น้องกวางเอามาให้นะครับ นาตยาหิวกล้วยแล้วลูก โอ้หิวมากหิวมาก สวัสดีงามๆหน่อยลูกสวัสดีงามๆจ้าเก่งมากลูกเก่งมาก พอนให้ แสบบอ แสบบอลูกแสบบอ โอ้ยอยากได้ห่วงยางดิเฮ็ดจังไหนเนาะ อยากเล่นห่วงยางดิอยากเล่นห่วงยางดิ ขอห่วงยางก่อน <laughs> เอาลูกอ่ะ กล้วยเร็ว เดี๋ยวป้อนเป็นหวีเลยครับ อ้าปาก เก่งมาก นาตยาถ้าได้กินกล้วยนี่เขาจะ มีต้นสับปะรดมีหญ้านี่เขาจะเก็บกินให้หมดเลยนะครับ นิสัยจะไม่ค่อยเหมือนช้างเชือกอื่นนะครับนาตยา ก็อยู่กับผมมาตั้งแต่เล็กๆนะครับตั้งแต่นาตยาอายุ1 ปีครับ เอายางรถก็นะ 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 คือหวงเถอะเนาะ คือหวงเถอะเนาะยางรถนี่เนาะคือหวงเถอะเนาะ คือหวงเถอะเนาะ โอ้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  ไม่ยอมให้ผมเข้าใกล้ แสบบ่ลูก นาตยากินกล้วยแสบบ่ วาสนาก็หิวเหมือนกันครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ เหลือ2 หวีพอดีครับ ขอบคุณ PFC นะครับที่โอนคะแนนมาให้ซื้อกล้วยนะครับ ก็ได้กินกันหลายวันเลยครับทั้ง อีกเชือกหนึ่งทางนู้นก็แม่กัญญานะครับ เราก็ไปแบ่งให้ครับ อ่ะคุณแม่ อาปากแม่อาปาก อาปากอาปาก แม่วาสนาครับ ไปดูพี่นาตยาโอ้โหยังกินอยู่ครับ เอาล้อรถก่อน เอาล้อรถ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  ตัวนี้เดี๋ยว โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยบอลูก ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับพี่พี่ FC นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วัฒนาก็ ขอบคุณพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม ขอบคุณมากๆนะครับทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วัฒนาก็ ไม่มีอะไร <laughs> จะตอบแทนนะครับนอกจาก ความรักความห่วงใยนะครับ จากครอบครัวน้องนาตยาแม่วัฒนาครับที่ ผมมอบให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ นาตยาขอบคุณค่ะพี่พี่ FC ลูกเร็วขอบคุณค่ะ เอาวางยางรถก่อนลูกวางยางรถก่อนเร็ว เอาวางยางรถก่อนลูกวางยางรถก่อน ไม่ยอมวางเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะสวยๆลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ FC ขอบคุณค่ะโอ้ยห่วงก็ห่วงห่วงก็ห่วงครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับสวัสดีครับ